พุทธศักราช 2564 นะคะ ก็ ไลน์กลุ่ม Trisikkha มาเจอกันเป็นประจำนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์มีการสนทนาธรรมกัน 1 ชั่วโมงค่ะ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง นะคะ แล้วก็นำลงให้เพื่อนสมาชิกทาง Facebook ได้ยินได้ฟังแอดมินสนทนาธรรมกันทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ก็ วันนี้ ชื่อหัวข้อยังอยู่ที่ สังขารุเบกขาญาณนะคะ ซึ่งองค์ธรรมของสังขารุเบกขาญาณนั้นคือปัญญาเจตสิก ที่จะต้องอบรมเจริญให้เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆนะคะ สังขารุเบกขาญาณนั้นเป็นปัญญาที่วางเฉยต่อ การที่สังขารธรรมทั้งปวงนามธรรมรูปธรรมนั้น ทั้งหมดเลยมีสภาวะ เหมือนกันคือ อนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตานะคะ แต่ว่าปัญญาเนี้ยค่ะ ก็คือจะต้องใช้เวลาอบรม บ่มอินทรีย์นะคะ ที่เรียกว่าเป็นปัญญินทรีย์ แล้วก็จะต้องเพิ่มพละกำลังในการที่จะต้องให้เกิดบ่อยๆ แล้วก็จดในอารมณ์ของปัญญาบ่อยๆ นั่นคือนามรูปที่ตรึกนึกถึงไปนะคะ แล้วก็เพ่งไปที่สามัญลักษณะว่า มีความเกิดโดยปัจจัยโดยตัวเอง แล้วก็ ตั้งอยู่เพียงชั่วครู่ แล้วก็ สูญสลายดับหายไปนะคะ แล้วก็เมื่อปัญญาตามเห็นโดยความดับโดยความเป็นโทษเป็นภัยเหล่านี้นะคะ พวกนี้ต้องใช้เวลา ก็ มากนะคะ มากๆทีเดียว แล้วก็เป็นเรื่องของส่วนตัวว่าใครจะอบรมภาวนาได้มากน้อยแค่ไหน ปัญญาก็จะเป็นไปตามที่คัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านสอนเอาไว้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการที่เรามาสนทนาธรรมกันนั้น เป็นการสะสมความรู้ที่เรียกว่าเป็นพระปริยัติศาสนา ซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญต่อการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องตามคัมภีร์นะคะ ซึ่งก็ เป็น คนกลุ่มน้อยนะคะ ที่จะมาสนใจศึกษาว่า ใน พระธรรมคำสอนนั้น เขียนเอาไว้ว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องใช้จิตใจเราเนี่ยเข้าไป เสพพยัญชนะ เข้าไปสืบสวนค้นคว้านะคะ แล้วก็อ่านค่ะ ซึ่งจะต้องใช้ความเพียรพยายามใช้เวลา ใช้ ความมีศรัทธาในพระธรรมคำสอนตามคัมภีร์เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ในความเป็นจริงนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่ ก็ คิดว่าการเรียนหนังสือเนี่ยจะต้องไปเรียนจากคนที่เป็นครูใช่ไหมคะ อันนี้แน่นอนนะคะ แน่นอนว่าคนที่ยังไม่รู้อะไรเนี่ยต้องไปเรียนจากคนที่รู้มากกว่า แล้วก็เป็นการสอนกัน คนที่มีประสบการณ์มากกว่า ก็สอนคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่า ส่วนในทางพระธรรม ของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องของคนที่มีปัญญามากกว่าค่ะ คนที่มีปัญญามากเนี่ยก็จะ เข้าใจความจริงที่พระพุทธองค์ทรงตรัส แล้วก็อธิบายให้คนอื่นฟังนะคะ คนที่มีปัญญาน้อยกว่าก็ต้องรับฟังค่ะ ต้องเรียนรู้รับฟังจากคนที่มีปัญญามากกว่า อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับทางโลก ทางโลกเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะว่า คนอายุมากกว่า เรียนชั้นสูงกว่านะคะ จบปริญญามากกว่า ก็จะมาเป็นหัวหน้าคนที่มีความรู้ทางโลกน้อยกว่า แต่ทางธรรมไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าอย่างในพระไตรปิฎกนั้นบางทีสามเณรอายุ7ขวบเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าพระภิกษุอายุมากกว่านะคะ อายุ30-40 ปีอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังเป็นปุถุชนอยู่แบบนี้ ก็จะต้องเรียนพระกรรมฐานจากพระอรหันต์นั่นเอง ก็คือมาเรียนกับสามเณร อันนี้เป็นเรื่องของทางพระพุทธศาสนาที่ทรง ให้ความสำคัญกับระดับของปัญญานะคะ อย่างเช่นพระอรหันต์เนี่ยจะต้องมีปัญญามากที่สุดกว่าพระอนาคามีนะคะ แล้วก็พระอนาคามีก็มีปัญญามากกว่าพระสกทาคามี พระสกทาคามีก็มีปัญญามากกว่าพระโสดาบันนะคะ พระโสดาบันก็มีปัญญามากกว่าจุลโสดาบัน จุลโสดาบันก็มีปัญญามากกว่ากัลยาณปุถุชนนะคะ กัลยาณปุถุชนก็ย่อมมีปัญญามากกว่าพาลปุถุชน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของปัญญาทั้งสิ้นค่ะ ก็ขอเชิญรับฟัง การสนทนาเรื่องของวิปัสสนาญาณนะคะ โดยวิปัสสนาญาณมี 16 ระดับนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านอย่างน้อยจำชื่อได้ทั้ง 16 ระดับว่าวิปัสสนาญาณที่ 1 ชื่ออะไรนะคะ วิปัสสนาญาณที่ 2 ชื่ออะไร 3 4 5 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ จนกระทั่งถึง 16 มีชื่ออะไรบ้าง แล้วสเต็ปถัดไปก็คือจะต้องรู้ความหมายคร่าวๆด้วยค่ะว่าปัญญานั้นรู้อะไร มีอะไรเป็นอารมณ์นะคะ เพราะว่าปัญญานั้นมีหลายระดับ ซึ่งพระพุทธศาสนาก็เป็นเรื่องของปัญญาโดยเป็นหลักเลยทีเดียวนะคะ ถ้ายังไม่เดินปัญญา ยังไม่ขึ้นปัญญา ยังไม่มีสุตตมยปัญญาเนี่ยนะคะ คือปัญญาขั้นฟังเนี่ย โอ้เรียกว่ายังห่างไกลจากคำสอนของพระผู้มีพระภาคมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราถือศีลห้าถืออุโบสถศีลแล้วไม่เรียนพระปริยัติธรรมก็ยังห่างไกลพระรัตนตรัยค่ะโดยนัยยะที่พระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านพยายามบอกพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฟังพระอาจารย์สมบัตินันทิโกให้ดีด้วยค่ะแล้วก็ พยายามทำตามที่พระอาจารย์แนะนำนะคะ อย่างเช่นพระอาจารย์แนะนำบอกว่าให้อ่านพระไตรปิฎกวันละ8ชั่วโมงค่ะอันนี้ได้ยินมานะคะก็แบบสะดุ้งเลยค่ะเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่สามารถจะทำได้แต่พระอาจารย์พูดด้วยความจริงใจนะคะว่า เราจะต้องอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยวันละ8ชั่วโมงแล้วก็ทำอยู่สักหลายๆวันหลายเดือนหลายปีจะต้องเข้าใจพระธรรมคำสอนแน่นอนอันนี้คือพระอาจารย์เตือนเป็นอย่างหนึ่งนะคะ คำเตือนอีกคำหนึ่งที่พระอาจารย์สมบัตินันทิโกเตือนก็คือพระอาจารย์บอกว่า ทำไมคนที่ไม่ดีเราจำคำพูดเขาได้หมดเลย เวลาทำไมเราถึงชอบจำจังเลยคนนั้นคนนี้พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งจำทั้งทบทวนความจำแบบนี้เนี่ยพระอาจารย์จะหมายถึงเรื่องของการร้องเพลงได้ด้วยนะคะ ซึ่งการร้องเพลงนั้นก็ไม่ใช่อริยสัจสี่ ใช่ไหมคะร้องเพลงแบบทั่วๆไปเนี่ยเราก็จำเนื้อเพลงได้พระอาจารย์เลยบอกว่าเมื่อไหร่นะถึงจะจำพระธรรมคำสอนได้แม่นยำเพราะพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงบำเพ็ญบารมีมา4อสงไขยแสนกัปเพื่อพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นความรู้ของพระผู้มีพระภาคนั้นพระสัพพัญญุตญาณเป็นของที่ มีค่ามากนะคะเพราะว่า ได้มาด้วยความยากลำบากนะคะ พระอาจารย์ก็ยังพูดอีกนะคะว่า เราจะดีใจไหมถ้ามีคนซื้อของขวัญให้เรา ซื้อดอกไม้ให้เราซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างให้เรานะคะ เราจะดีใจมากเลยใช่ไหมคะแต่พระอาจารย์ก็ให้มองว่าพวกนั้นน่ะเป็นกามวัตถุเดี๋ยวก็สูญสลายไปแล้วดอกไม้ที่ได้รับมานะคะอย่างเช่นวันวาเลนไทน์เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ได้รับมาแป๊บเดียวก็เหี่ยวแล้วนะคะทำไมตื่นเต้นกันมากพระอาจารย์ก็พูดอย่างนี้แล้วฟังแล้วก็สะดุ้งนะคะว่า นี่คือปัญญาของพระอาจารย์สมบัตินันทิโกที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ชีวิตประจำวันนั้นก็เป็นไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบโลกโลกนะคะแต่พระอาจารย์พยายามดึงพวกเราให้เข้าสู่พระธรรมคำสอนให้จิตใจจดจ่ออยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้มาก ให้บ่อยแล้วก็ให้ลึกขึ้นปัญญาก็ต้องเติบโตขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอเชิญฟังคัมภีร์วิสุทธิมรรคต่อเรียนเชิญอาจารย์ประเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ครับก่อนอื่นก็ขอแก้ที่คุณหมอพูดปีพ.ศ.ผิดไปนิดนึงนะครับ ปีนี้เป็นปี 2565 เลยนะครับคุณหมอพูดว่า64 ก็ 6 เมษายน 2565 นะครับซึ่งก็ ตัวเลขมากขึ้นก็เท่ากับ การห่างไกลจากครั้งพุทธกาลมากยิ่งขึ้นนะครับอาจารย์สมบัติท่าน ก็เตือนไว้นะครับว่าคือจริงๆ ตรงนี้เรื่องของตัวเลขที่มากขึ้นของปีพ.ศ. ก็เท่ากับเราห่างไกลจากครั้งพุทธกาลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เท่ากับเป็นช่วง การถดถอยของ สติปัญญาหรือการที่จะเข้าถึงอัตถธรรมะนี่ก็ยิ่งยากยิ่งห่างไกลจากคนในสมัยครั้งพุทธกาลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ วิปัสสนาญาณ ที่ 11 นะครับ เมื่อคืนนี้เราก็ได้สนทนาใน ความหมายที่ท่านพูดถึง ความหมายที่เชื่อมโยงไปถึง วิปัสสนาญาณที่ 10 วิปัสสนาญาณที่ 9 นะครับท่านก็ใช้ความว่า พยัญชนะ ต่างกันแต่อรรถะคือความหมายเนื้อความนี้อย่างเดียวกัน แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับ วิปัสสนาญาณที่ 7 อาทีนวญาณ 8 นิพพิทาญาณ 9 มุญจิตุกเมตตาญาณ 3 ญาณนี้ท่านก็ อธิบายว่าโดยพยัญชนะต่างกันนะครับแต่โดยอัตราความหมายนี่อย่างเดียวกัน อันนี้ก็2กลุ่มแล้วนะครับที่ท่านพูดถึง ใน
อาจารย์ประเชิญ
วิปัสสนาญาณ
อาจารย์ประเชิญค่ะ
ครับ
มุนจิตตุกัมมยตาญาณกับปฏิ สังขานุปัสสนาญาณสังขารุเปกขาญาณเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ
อ๋อครับขออภัย
ส่วนพยตุปัฏฐานญาณอาทีนวญาณนิพพิทาญาณเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ
6 7 8นะครับในกลุ่มแรกที่ท่านพูดถึง
ใช่ค่ะ 6 6 7 8
อันนี้ 9 10 11 อันนี้ท่านก็พูดถึง อย่างเดียวกันโดยอรรถะนะครับความหมาย ส่วนพยัญชนะนั้นก็ต่างกันนะครับ ก็ขออภัย อนัตตาดูไปด้วยพอดี มัน ตอนพูดก็พูดไปอย่าง ก็ ในข้อ778เนี่ยนะครับก็พูดถึง ความหมายของวิปัสสนาญาณที่มีความ เชื่อมโยงกันในเรื่องของพยัญชนะและก็อรรถะ ที่ จะมีเนื้อความที่เป็นอย่างเดียวกันนะครับ ทีนี้ท่านก็จะเชื่อมโยงมาที่มานะครับ เพราะว่านี่คือรุ่นอรรถกถานะครับ ผู้ที่รวบรวมเรียบเรียงคือรุ่นอรรถกถา ก็อ้างถึงข้อความใน พระบาลีที่เป็น รุ่นของ พระบาลีในสมัยครั้งพุทธกาลก็คือท่านพระสารีบุตรที่ท่าน อธิบายใน ปฏิสัมภิทามรรคนะครับ ญาณวัตถุ 73 ก็จะมีพูดถึง คัมภีร์ ที่พูดถึงวิปัสสนาญาณหรือญาณวัตถุมีวัตถุ 73 นะครับ ก็ท่านก็ยกมาซึ่งในข้อ 779 780 ก็จะกล่าวถึง ใน ที่มาของวิปัสสนาญาณนะครับ ความหมายคำอธิบาย ก็มีข้อความว่า ถึงแม้ในพระบาลีปฏิสัมภิทามรรค ท่านก็กล่าวไว้ดังคำแปลต่อไปนี้ว่า ถามว่าปัญญาในความปรารถนาเพื่อจะพ้นไป ในการพิจารณาทบทวนและการ ตั้งเฉยอยู่เป็นสังขารุเปกขาญาณคืออย่างไร ตอบคือ ปัญญาในความปรารถนาเพื่อจะพ้นไป ในการพิจารณาทบทวนซึ่งความเกิดขึ้นของสังขาร และในการตั้งเฉยอยู่ ชื่อว่าสังขารุเปกขาญาณ ปัญญาในการปรารถนาเพื่อจะพ้นไปในการ พิจารณาทบทวน และการตั้งเฉยอยู่ซึ่งความดับไป ก็ข้อความละ ซึ่งนิมิตซึ่งอุปายาสชื่อว่าสังขารุเปกขาญาณ ครับอันนี้ท่านก็ยกมาเพียงบางส่วนแล้วก็จะมีข้อความละนะครับ ต่อมาคือปัญญาในความปรารถนาเพื่อจะพ้นในการพิจารณาทบทวน และในการตั้งเฉยอยู่ ว่าความเกิดขึ้นเป็นทุกข์เป็นต้น สิ่งที่น่ากลัวว่ามีอามิตร ข้อความละความเกิดขึ้น เป็นสังขารข้อความละอุปายาสเป็นสังขารชื่อว่าสังขารุเปกขาญาณ ครับคือเป็นข้อความมาจาก ปฏิสัมภิทามรรคนะครับซึ่งเป็นพระบาลี ที่ท่านพระสารีบุตรแสดงไว้นะครับก็จะ มี คือโดย พยัญชนะเวลาท่านกล่าวถึงท่านก็จะพูดรวมนะครับ ท่านจะพูดรวม ไม่ได้แยกเป็น สามวิปัสสนาญาณ อันนี้ก็เป็นชื่อของ วิปัสสนาญาณ ในปฏิสัมภิทามรรคนี้นะครับ ท่านก็กล่าวรวม เพราะนั้น ใน ตอนท้ายนี้นะครับในตอนข้อ778 779นี้ท่านก็จะ เชื่อมโยงให้เห็นถึงว่า มีอรรถความหมายอย่างเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมี การพูดทบทวนไปใน เรื่องของชื่อและก็ความหมายที่เราได้กล่าวกันไปแล้วนะครับในเรื่องของ ลักษณะของ การที่ใครที่จะพ้นก็ดีหรือการพิจารณาเห็น ทุกข์เห็นภัยเห็นสิ่งที่น่ากลัวของสังขารนะครับโดยนัยยะต่างๆนี่ก็ มีการวางเฉย ซึ่ง ก็เป็น ลักษณะของ เนื้อความหรือความหมายของวิปัสสนาญาณที่ท่านใช้คำว่ามีอรรถะอย่างเดียวกันนะครับแต่ในการอธิบายในวิสุทธิมรรคเนี่ยนะครับเวลาท่านอธิบายตามลำดับนี้ก็จะแยก พยัญชนะหรือชื่อที่แตกต่างกันเพราะว่า ในการ ใครที่จะพ้น ก็อย่างหนึ่ง ในการที่พิจารณา ที่จะ ออกนะครับ ก็อย่างหนึ่งแล้วก็การวางเฉยก็อย่างหนึ่งก็โดยลำดับของการเกิดขึ้นก็ มีการอธิบายที่แยกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความใน779ครับหมอครับที่ต่อเนื่องจากข้อความเมื่อคืนที่พูดถึง ในข้อ778ครับ
ค่ะสาธุค่ะก็ข้อ 700
เดี๋ยวอาจารย์คุณหมอครับ
นะคะ
ผมแนะนำให้อ่าน780ไปอีกท่อนหนึ่ง แล้วจะมันจะเชื่อมโยงกันแล้วจะได้พูดทีเดียวจะได้สนทนาทีเดียวน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ขยายความพระบาลีต่อไปในข้อ780อีกย่อหน้าหนึ่งจะดีอาจารย์มาเชิญ
ไม่อาจารย์
ใช่
พี่ภาคินคะตรง779มีนัยยะสำคัญที่หนูอยากแบ่งปันนะคะ
ไม่
เรา
มันจะเชื่อมโยงกันมันจะต่อกันแล้วมันจะอธิบายกันแล้วแต่ตามใจ งั้นก็พูดไปเดี๋ยวก็ต้อง มายกตรงนี้ไปอธิบาย แล้วแต่
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูขอแบ่งปันนิดนึงนะคะว่า ข้อ779เนี่ยนะคะจาก จากปริเฉทที่ 21 นะคะ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศ หน้า 1109 นะคะ 1109 เผื่อว่าท่านใดมาฟังคลิปนี้แล้วก็อยากจะเปิดคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่เป็นไฟล์ PDF เปิดในคอมก็ได้หรือว่าใน iPad หรือในโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ข้อ 779 เนี่ย ประเด็นก็คืออย่างนี้ค่ะ ที่จะแบ่งปันก็คือปัญญาในขั้นสังขารุเปกขาญาณถึงแม้จะมีทั้ง3ชื่อเนี่ยนะคะ มุญจิตตุกัมมยตาญาณ ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ สังขารุเปกขาญาณเนี่ย ท่านบอกว่า เป็นปัญญาที่ปรารถนาเพื่อจะพ้นไป เป็นปัญญาที่พิจารณาทบทวน แล้วก็เป็นปัญญาในการตั้งเฉยอยู่ ซึ่งนะคะ เนื้อความอยู่ตรงนี้นะคะ จะชี้ให้เห็นว่า ท่านให้เราทบทวนสิ่งที่เป็น ความหมายของทุกขอริยสัจนั่นเองนะคะ ซึ่งความเป็นไปก็คือปวัตตะนะคะ ปวัตตะความเป็นไป ซึ่งนิมิต แล้วก็ไปยานใหญ่ แล้วก็ซึ่งอุปายาส คือหมายความว่า โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสอะไรพวกนี้นะคะ เป็นความหมายของทุกขอริยสัจ เราสามารถที่จะ เรียกว่าปัญญาเนี่ยเท้าความไปค่ะ เท้าความไปลึกซึ้งใน ความหมายของทุกขสัจหรือทุกขอริยสัจเนี่ย ว่า ความเป็นไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้ก็เป็นความเป็นไปนะคะ หมายถึงจิตเจตสิกรูป ที่เกิดดับสืบต่อเนื่องกันตามเหตุตามปัจจัย เวลารับอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยปัญญาทบทวนได้นะคะ เราก็อยากจะพ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วในขณะเดียวกันปัญญาที่ขั้นสูงขึ้นเนี่ย ก็ เข้าใจแล้วก็เป็นลักษณะว่า เป็นปัญญาที่ท่านใช้คำว่าวางเฉยในสิ่งที่เป็นทุกข์เหล่านี้ ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยปัญญาเนี่ยเอือมละอามาแล้ว แล้วก็เบื่อหน่ายแล้ว อยากจะหันหลังให้กับสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ คือจ้องที่จะน้อมไปหาพระนิพพานมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้ ก็จะเน้นตรงนี้ค่ะว่า ทุกครั้งที่เราฟังพระธรรมตามพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นพระสูตรในส่วนอื่นที่ท่านไม่ได้บอกว่า ตรงนี้นะ เดี๋ยวระดับวิปัสสนาญาณขั้นสูงจะต้องมารู้เนี่ย แต่อยากจะแบ่งปันว่า เราต้องเก็บรายละเอียดของพระธรรมคำสอนเอาไว้ในใจให้แม่นยำนะคะ พอเวลาแม่นยำในส่วนของความหมายของทุกขอริยสัจว่าทุกขอริยสัจเป็นไฉน แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์นะคะ ความโศกเศร้าพิไรรำพันต่างๆเหล่านี้ค่ะ ความคร่ำครวญก็เป็นทุกข์ พอมาตรงนี้ก็ยังใช้คำพูดเหล่านี้อีกนะคะ คือหมายความว่าปัญญาเนี่ยก็เข้าใจ สิ่งที่เป็นความหมายของทุกขสัจเนี่ย ว่าเป็นอย่างนี้แหละนะคะ แล้วก็ทบทวนนะคะ ทั้งทบทวนด้วย ทั้งอยากจะพ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ ถึงการตั้งเฉยอยู่ หมายความว่า มันเห็นความจริงจนถึงที่สุดแล้วอะว่า ก็ถ้าคุณยังมีการเกิดขึ้น มีการเป็นไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในภพ3 ในกำเนิด4 ไม่ว่าจะภพภูมิไหนๆเนี่ย ปัญญาจะต้องสแกนไปให้ทั่วเลยนะคะ ต้องรู้ทั้งหมด แล้วจะต้อง เรียกว่ามีสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ให้ทั่ว จึงจะไม่เป็นที่ตั้งของตัณหามานะทิฏฐิในอารมณ์เหล่านั้นนะคะ ประเด็นตรงข้อ 779 ที่อยากจะแบ่งปันก็คือท่านก็ไม่ละทิ้งคำว่านะ เราจะต้องรู้ความเป็นไป นิมิต แล้วก็อุปายาสต่างๆ ความเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์นะคะ เนี่ยท่านใช้คำว่าในการตั้งเฉยอยู่นะคะ ในการพิจารณาทบทวนและในการตั้งเฉยอยู่ว่าความเกิดขึ้นเป็นทุกข์ปายานใหญ่ แล้วก็ว่า จุดๆๆเป็นสิ่งน่ากลัว เป็นสิ่งมีอามิตร ความเกิดขึ้นเป็นสังขาร อุปายาสเป็นสังขาร ก็คือยังอยู่ในเรื่องของ ความรู้ที่พระผู้มีพระภาคทรงสอนเราอยู่เสมอๆว่า ถ้าเวทนาที่อิงอามิตรอย่างเงี้ยทรงให้ละ นะคะ แต่ถ้าเป็นเนกขัมมะเนี่ยให้เจริญ อย่างนี้เป็นต้น พอมาตรงนี้ก็ใช้คำว่าอิงอามิตรอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในส่วนอื่น แล้วพอมาอ่านตรงนี้เราก็จะ ซาบซึ้งถึงความหมายของสังขารุเปกขาญาณมากขึ้นว่า สังขารุเปกขาญาณวางเฉยในอะไร นะคะ ตรงนี้หนูแบ่งปันไว้เท่านี้นะคะ เป็นข้อสังเกต เชิญอาจารย์เชิญอ่านข้อถัดไปต่อค่ะ
นั่นก็คือเป็นการ พูดถึงสุญญตาโดยการ เงื่อนต่างๆนะครับเงื่อน6เงื่อน8เงื่อน2เงื่อน4เงื่อน10เงื่อน12เงื่อน42เป็นต้นนั่นแหละครับที่พูดถึงทุกโทษของ ตัวสังขารนั่นนะครับ ก็ต่อไปเป็นข้อ780ซึ่งก็จะต่อเนื่องกันนะครับ ความปรารถนาเพื่อจะพ้นไปหนึ่งการพิจารณาทบทวนนั้นหนึ่ง และการตั้งเฉยอยู่หนึ่งชื่อว่า มุญจิตุกัมยตาปฏิสังขาสันติธนา ในพระบาลีดังคำแปลข้างต้นนั้น เมื่อโยคีเบื่อหน่ายด้วยนิพพิทาญาณในตอนต้น ด้วยประการฉะนี้แล้วก็มีความปรารถนาจะสลัดทิ้งซึ่งความเกิดขึ้นของสังขารทั้งหลายเป็นต้นชื่อว่ามุญจิตุกัมยตา การพิจารณาทบทวนตอนกลางเพื่อทำอุบายแห่งการพ้นจากสังขารทั้งหลายชื่อว่าปฏิสังขาการพ้นไป และวางเฉยอยู่ในตอนท้ายชื่อว่าสันติธนา ซึ่งท่านระบุ ถึงแล้วกล่าวไว้ว่าความเกิดขึ้นเป็นสังขาร ภิกษุวางเฉยชื่อว่าสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าสังขารุเปกขาดังนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ญาณนี้จึงเป็นญาณอันเดียว ญาณเดียวเท่านั้น ก็ในต่อมาอีกนิดหนึ่งนะครับในข้อ781อีกประการหนึ่งพึงทราบแม้โดยพระบาลีนี้ ไว้ด้วยว่า ญาณนี้เป็นญาณเดียวกันเท่านั้นที่จริงท่านก็กล่าวไว้แล้วดังนี้ว่าความปรารถนาเพื่อจะพ้นไปหนึ่ง การเห็นเนืองๆ ด้วยการพิจารณาทบทวนหนึ่ง และการวางเฉยในสังขารหนึ่งธรรมะคือญาณทั้งหลายเหล่านี้มีความหมายอย่างเดียวกันพยัญชนะเท่านั้นที่ต่างกัน ครับอันนี้ก็จบ ข้อความในข้อ781ซึ่งก็คือเป็นการกล่าวถึงสิ่งเดียวกันนะครับ คือในปฏิสัมปทามรรคเนี่ยท่านไม่ได้แยก ว่า มุญจิตุกัมยตาอย่างหนึ่งปฏิสังขาวิปัสสนาญาณสังขารุเปกขาญาณท่านไม่ได้แยกนั้นแต่ท่าน ใช้คำว่ามุญจิตุกัมยตาปฏิสังขาสันติธนานะครับอันนี้คือ ลักษณะของการ อธิบายในญาณวัตถุ73ในลำดับที่9นะครับ ในลำดับที่9ของญาณวัตถุ73ของ ปฏิสัมปทามรรคเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับเชิญสนทนาครับ
ค่ะก็แบ่งปันตรงคำว่าสันติธนานะคะสันติธนาเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งของสังขารุเปกขาญาณนั่นเองค่ะ ก็เป็นคำที่ คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคท่านเขียนเอาไว้นะคะแล้วก็คัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านก็เอามาทบทวนให้เราฟังอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้คำนะคะใช้พยัญชนะ ก็ให้ทราบไว้แค่นั้นเองนะคะแล้วก็มีคำที่น่าจดจำแล้วก็ไพเราะมากเลยนะคะท่านบอกว่าความเกิดขึ้นเป็นสังขาร เราก็ต้องต่อได้เลยนะคะว่าความไม่เกิดขึ้นเป็นนิพพาน อันนี้จะเป็นธรรมะที่ตรงข้ามกันนั่นเองค่ะ สังขารธรรมเนี่ยจะมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็มีความดับไป หรือมีปฏิสนธิมีชราแล้วก็มีมรณะนะคะ แต่พระนิพพานนั้นคือไม่มีความเกิดแล้วก็ไม่มีความดับ แต่พระนิพพานมีอยู่ตลอดเวลานะคะ มีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เที่ยง ไม่เกิด ไม่มีอาการของความเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นต้องอาศัยปัจจัยอื่น จึงจะทำให้เขาเกิดขึ้นมา แล้วพอปัจจัยเหล่านั้นหมดไปนะคะ อย่างเช่นมีกรรมเป็นปัจจัยจึงมีการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะ แต่พระนิพพานไม่ได้มีกรรมเป็นปัจจัยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณ เป็นธรรมที่ประณีตนะคะ พระอริยบุคคลใคร่ที่จะพบค่ะ ผู้มีปัญญาก็ต้องการที่จะพบ